วันนี้ครับมาดูสีม่วง สองคันเลย โหสวยอ่ะ ม่วงเมทัลลิกด้วยครับ โลโก้เขา แล้วก็สแกนเนีย แผงข้างนะครับ เบอร์30นี่ชอบบางคนทำสีสีสวยงามเลยครับม่วง ฝาแฝดครับ เบอร์29กับเบอร์30นะฮะพา ให้แฟนๆได้ชมกัน <laughs> มันทำสีด้วยโอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะ คันนี้เป็นแหนบเพลาเดียวครับเป็นแหนบเพลาเดียว อันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับเพราะว่า เราก็ได้รีวิวไปเยอะเนาะ <laughs> โคตรโคตรสวยอะเอาง่ายๆ อ่ะมาถ่ายคันนี้ดู พาดู กระจังหน้ากระทำสีเป็นสีม่วง เป็น P36 36
ไปบกเกี้ยวเด้อ
โหขอบประตู ม่วงหมดเลยฮะนี่ สวยจริงๆม่วงเมทัลลิกเนี่ย อ๋อติด GPS แล้วครับ คิดว่าน่ากำลังจะไปแล้ว ก็ภายในครับเหมือนเดิมครับรุ่นเป็น CP 20เนาะลายถึงได้สวยนะอ๋อมันมี PTO ด้วยเนี่ย แสดงว่าต้องไปวิ่ง รถน้ำมันแล้วน้ำมันไม่ก็ อะไรสักอย่างนะครับ เพราะมันมีตัวปั่นอยู่ น่าขับจริงๆ สีม่วงอะเนาะ ข้างในก็ เนี่ยนะครับ CP 20ทั่วไปที่เราเคยรีวิวกัน ไฟ12 โวลต์ ไทยแลนด์ เลขสวย115อ่ะเดี๋ยวพาเดินรอบคันสักนิดนึง หลังเก่งยังไม่ได้พาดูนี่หว่า นี่ เนี่ยตัว เด็ดตัวนี้เด่นเลย